แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ pick a card ในวันนี้ค่ะกับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคุ้มครองนะคะ พร้อมแล้วเรามาเลือกไพ่พร้อมกันค่ะกองสองบาทสี่บาทและหกบาทนะคะ ตั้งจิตดีๆค่ะ พร้อมแล้วฟังคำทำนายค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะคะ ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่คุ้มครองคุณอันนี้จะน่ากลัวหน่อยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสายมูต่างๆ สิ่งที่คุณมูมาบูชานะคะ อาจจะไม่เทพ อาจจะไม่ใช่เทพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะคะ เป็นไปได้ในเรื่องของพวกว่านนะคะ หรือพวกเมตตามหาเสน่ห์สิ่งของต่างๆนะคะ หรือใครที่บูชาในเรื่องของอ่ะสิ่งวัตถุมงคลเด็กนะคะ ต่างๆอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ ได้รับตรงนี้ในการที่จะคุ้มครองตัวคุณค่ะ ต่อมานะคะกองสี่บาทนะคะ กองนี้ค่ะต้องบอกได้เลยค่ะว่าเป็นเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวยงามนะคะ อาจจะเป็นพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีก็ได้นะคะ หรือว่าเทพสายแขกสายโอมต่างๆนะคะ และกองสุดท้ายค่ะกองหกบาทค่ะ กองนี้นะคะจะเป็นเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเจ้าแม่กวนอิมได้นะคะ เทพประทานพรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นอรรถรสนะคะ ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่นี้นะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลค่ะ ซึ่ง อี พี นี้ยังไม่ครบเซตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อ อี พี ต่อไปกันค่ะ อี พี สอง ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณค่ะต่อกันที่ อี พี สอง นะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณค่ะ ถ้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ พร้อมแล้วเลือกกองไพ่เลยค่ะ สองบาท สี่บาท และก็หกบาทค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่กองแรกเลยนะคะ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณค่ะ กองนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกได้ว่าเป็นกษัตริย์นักรบได้นะคะ อาจจะเป็นพระเจ้าตากหรือพระนารายณ์นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีในเรื่องของการเดินทางการเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะ ในไพ่นี้ค่ะ ก็จะบอกว่า ไม่ต้องไปหาไหว้ไกลที่ไหนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณก็คือตัวคุณเอง แม่ซื้อเทวดาประจำตัวของคุณเองนะคะ เวลาที่เราอยากทำบุญถึงท่านและนึกถึงท่าน คือเรื่องบางเรื่องเราจะรับรู้ได้ด้วยความสัมผัสความนึกคิดของเราเองนะคะ หากเราอยากเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเรานะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่สวดมนต์ต่อหน้าพระนะคะ ก็ถือเป็นการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ประจำตัวเราแล้วนะคะ ต่อมานะคะ กองสุดท้ายค่ะ กองหกบาทนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรดาเกจิอาจารย์ต่างๆนะคะ พระเกจิหรือผู้ที่คิดค้นหลักสูตรใหม่ เป็นพระพุทธเจ้าได้ พระเกจิได้ หรือเจ้าของของศาสนานั้นๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของเรานะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราอาจจะมีบุญมีวาสนากันถึงได้มาเจอเรื่องนี้และรับรู้เรื่องราวดีๆในวันนี้ค่ะ ใครชอบคลิปแม่หมอกุลปาลีก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามในช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ